วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเราสามคนนะคะ วันนี้เราพามากินอะไรคะ
ของเปรี้ยวค่ะ
มีอะไรบ้าง
แนะนำหน่อยสิคะ
เริ่มต้นเปรี้ยวในตำนานเปรี้ยวก็จะมีมะนาวนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีเปรี้ยวอมฝาดนิดนึงก็เป็น อย่างเกาะมะม่วงหาวมะนาวโห่
อืมแมนแมนแมน
ต่อมา หมากกระทกลกหรือเสาวรสนะคะ มีสองสี
โอ้โห
มีสีเหลืองสีแดง
แม่นางยิ้ม
ต่อมามะม่วงค่ะมะม่วง
มะม่วงอะไรคะ
มะม่วงมะม่วง
มาต้องคอเป็นทุเรียน
มะม่วงแก้ว มะม่วงแก้ว
อย่าซูน
แล้วก็กระท้อนค่ะกระท้อนผลไม้ตามฤดูกาล
อีสานเรียกอะไรคะ
บักต้อง
อื
โอ้โอเค
ม
บักต้อง แล้วมีกติกาไว้ยังไงคะกินนี่
วันนี้ อ้าว
กินไม่แสดงอาการค่ะ
ใครเปรี้ยว
กินของเปรี้ยวห้ามแสดงอาการนะคะ ถ้าใครแสดงอาการ
แสดงอาการคือแบบอย่างนี้เหรอ
แบบ
อย่างนี้เหรอ แบบหยีตาหรือว่ายังไง
ใช่
ถ้าใครไม่หยีตาก็
ก็ได้
ดีดห
แล้วใครจะมานั่งดูอะ
ู
เอาเราก็ดูสิเปลี่ยนกินที
จริงเหรอ
เราก็
ละคนไง
ดูกันเองอะเนาะ
อ๋อกินแล้วก็ดูอย่างนี้เหรอ
เอ้ยกินทีละคนไง
ตาย
ใครเริ่มก่อนคะ
ตาย อ๋อให้กินทีละคนเหรอ
ใช่ค่ะ กินทีละคนไม่ได้กินพร้อมกันนะคะ
เออ
อะไรอะไรก่อนล่ะ กินอะไรก่อนอะไรก็ได้บอก
เอาอะไร basic basic ก่อนนะคะ
เอาได้
เอามะม่วงหามาหัวไปเป็นสิ
เอามนุษย์มองหามะนาวโหคนละ ลูกก็คือสองซีกเพราะว่ามีที่ล้างมาแล้ว
ปอกมาแล้วเหรอคะ
บอกมาแล้วค่ะ
คนละลูกสอง
อ๋อ
ซีกเดียวไป
คนละสองซี่
ซี่
สองซีกทีเดียวนะคะ
อ๋อ
ทีเดียว
ที่เดียวบ่
ทีเดียว ใครเริ่มก่อน
ก็ต้องจับทางนี้แหละ
อ่ะกินแล้วก่อน
เออเอา อันนี้สองซีกเลือกให้ค่ะเลือกให้
มามามา
อันนี้
สดพริกเกลืออะไรได้บ่
ไม่ใส่พริกเกลือได้ไหมคะ
อ้าว แล้วทำมาทำไมอะพี่เกลือ
ทำมาเพื่อ
จิ๊บจิ๊บ basic basic
โอเคผ่านที่สองค่ะ
ฉันว่าไอ้รถนี่แหละโดนดีด โดนดีดจริงๆเอา
สองชิ้นนะคะ เดี๋ยวเลือกให้ค่ะ
มา
เดี๋ยวเลือกให้
เราสอนนะจะไม่ซ่อม
ขาวๆนะคะ
เปรี้ยวอยู่เด้อ
นี่เอา ปลา
พวกนี้ขี้บ่แตกดิ
น้ำพริกมาเหลือ
ถ้ากูมากินนี่ยามหนึ่งเบื่อกูจะมาขี่แตก
อู้อู้
เอาเอา
น้ำตา
เอา
น้ำตาคอ
ถ้าตังอยากกินด้วยเหรอ
โอ้ยชิว
มาตังตังหา FC หน่อยค่ะ
ๆชิวๆผ่านไปได้แบบชิวๆแหม
ตังตังมาแล้วค่ะ FC ถามหาตังนะ เนี่ยตังมาแล้ว
กินเผ็ดเก่งหรือกินส้มเก่งมาหน่อย
ไอ้ไก่เนี่ยเลยเธอ กูเลยตับเลยแหละ
อืม
ผม
เสียบ
มันด้วยยังผสม
ไม่เปรี้ยวเลยอร่อย
เสียบ
มันรักก็แตกจัง นั่นเธอแกมีตา
เอามากูหัว
แต่ต้องให้ฉันเป็นกรรมการดีกว่าไหม
อร่อย ชิว
มาต่อไป
สับปะรดค่ะ
รู้สึกบ่มักสำหรับเลย
มาคนละลูกบอก
เรื่องหนึ่ง
คนละลูกไป
วัดละ มันหลูกปะโทกันอ่ะ
น่ะเห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ แน่ใจเอาสีแดงนะ เอามันค่อยมีดิสีแดง
มีสีเดียวด้วยเนี่ย
สีแดงไม่ค่อยมี
คนละครึ่งกับใครล่ะเนี่ย
ไม่ลูกหนึ่งไปเลย
เอาไหนบอกคนละครึ่งไง
โอ้มันมีนิดเดียวนึง
ไม่เป็นตาหวานแท้นี่
มา
เอาไป
กินแล้วมันหวาน
อ้าวแม่ ทำไมแม่พูดช้าล่ะ
อุ้ยตายจริง
เลือกแล้วอ่ะสีเนี่ย
อุ้ยส้ม
สีม่วง
ฉัน
โอ้ยคำเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
เอาคำเดียว
เฮ้ยเธอตังอยากกินเอามาให้มันเรียนหน่อย
เอาให้เนี่ย
ตามมาฝั่งนี้ลูก
มันหอมจังเลยใช่ไหม
หอมให้กระหอมดิ
เหม็นเหม็นกูสีดำ
ดูหน้าดูตากันดูตากัน เอาหลับตาหลับตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> หมดแล้ว
อีกสักลูกไหมคะ
นี่ค่ะ
ไม่กันเลือกไป
เอา ลูกยังไงน่ะ
นี่ลงนี่เนี่ย
เอาที่เหี้ยอะไรบ้าง
มา บ่ได้เลือกไปแล้ว ห้ามเปลี่ยนใจ
อุ้ยมันหลากแห้งน้ำน้ำตูด
ตูด
ฟ้าสายแต่ตัวนึง
สีเหลืองมันหวานแม่บอก สีเหลืองมันหวานไม่ได้ค่ะฉันกินหมดแล้วยังมันจะมาครึ่งนึงอะไร
เอาเครื่องนึงเดี๋ยวมันหลายไง
เราใช้กันดีล่ะชอบนะ
โอ้ก็จัดไปได้
เออทำไมของเธอเยอะจังเลย
ว่ามันไหลดิกินไปจะนี้ก็นะ
เออ สีเหลืองมันหลายแต่ว่ามันหวาน
ไม่บอกมันหวานนะ
นี่เด็
เธออย่าหยีตานะไม่งั้นแม่เสียฟอร์มเลยนะ
จบไป
กินสุกจริงเหรอวะ
หวานบ่
นั่นยากระตุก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 
เอา
หวานบ่หวานบ่
หวานหวาน
หวานหวาน
หวานดี ไปกินนอกรอบกัน
ก็บอกแล้วมันแซ่บ
อันนี้มันไร้สารพิษด้วยเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวอีกอันนึงนะ
อืม
อันนี้กินแบบไม่ใส่น้ำพริกเลย
ฮะ
กินแบบไม่ใส่น้ำพริกเลย
โอ้ยอย่าว่าต่อมันก็มีอมเปรี้ยวอยู่นิดนึง
เดี๋ยวไอ้ไก่เรากินอยู่
บักนาวนี่ละ
แกทำได้แตก
ที่ว่ามะนาวคนละลูก
มะนาวนี่ละ บลาแม่
มันก็ต้องไล่ลาเวลไปละแม่
จะได้ดีตะแลกเลยไง
เอาแกมึงเลือกหรือเปล่า
ไก่ก็ลูกหน่อยแท้
เลิกแล้ว
เออ
โอ้ยยังลูกใหญ่แท้
นี่กูเลือกนี่ลูกนี่เห็นมึงนี่
จะมีจำหัวเนี่ย
นี่ของไอ้ไก่น้อยจังเลยอ่ะ
เออ บ่ทำเกลือหรอกหวานดูต้องใส่หรอ
เธอจับตามองไก่ดีๆนะไอ้ไก่บอกของหวานนี่
เอาไม่เปรี้ยว มันไม่เปรี้ยวเลยพันนี้ไม่เปรี้ยวอร่อย
ใช่เหรอพี่ลูกดิ
ไม่อร่อยก็ไม่เปรี้ยว
ไม่แต่ไม่อร่อยจะเผ็ดไม่นั่นแต่มันไม่หวาน
เนาะ ดี
แต่ซิมึงมันหน่อยมันซิมึงอันนี้บ่นักแม่น
ชิมไปโดนดอก
ไม่เดี๋ยวฉันกินทีหลังก็ได้
โอ๊ยปวดหลัง
เร็วค่ะจะไปอะไรคะอยากกินแล้วค่ะเอายังไม่หมดเหรอ
ไม่หมดเลยนี่
ถามเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ต่อไปเลือกไปค่ะชิวมาก บ้านนี้กินสุ่มทุกคนเฮ้ยแต่อุ้ยมันกิ่ง
มันก็หมดแล้วนะก็เหลือแต่มะนาวนะไก่
มะม่วงไหม
มะม่วงกับกระท้อน
กระท้อนไง
มะม่วงไม่เปรี้ยวหรอก
เอามะนาวนะ
เอากระท้อนก่อนกระท้อนก่อนมะนาว
มะนาวไปเลย
ไป
มะนาวไปเลย
มะนาวก็ปิดคลิปเลยฉันนะ
มะนาวเลยคนละชิ้นนี่เอามาให้ละ
มา
คนละลูกมันมีเม็ดอันนี้มันมีเม็ดอยู่
เนาะ
ไหน
คนละลูกเลยวัดใจกันไปเลย
ของฉันทำไมชิ้นใหญ่
คนละครึ่งนี้หมดแล้ว
เอาไม่ไกล
เดี๋ยว
เอาเถอะร้อนกูไป
จากขอเบา อุ้ยรอด
เอาสิเอาสิ
เดี๋ยวเอาหนึ่งเอาเว้ยปาด
ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
โดน
อะไร
ไม่ได้
ยัง
ตัวหยีตา
เอากูหัวเราะ
เบาเบาเบา
หัวเราะ
บ่ได้ตัวหยีตาไม่ได้
เอา
หัวเราะ
จะหัวเราะเนาะ
มา ได้มารอด
เมื่อกี้มึงหัวเราะยังบ่ได้
มารอดมารอด
บอกเปลืองไหมเปลืองไหม
เอาลูกนี้ไปเลย
เอาเหนียวนี่
อะไรไก่จะได้อะไรกิน
เอานี่ไงปากมัน
เอาให้มันหั่นใหม่ก็ได้ อย่ามาหลอกให้หัวเราะ
ไม่ เอาเธออย่าหัวเราะให้หัวเราะแพ้แล้วโอเคไหมเพราะว่าเธอหยีตาไง
มันไม่ได้เปรี้ยวเลย
ไปเลย
น้ำไหล
ไก่เอาชิ้นใหญ่ๆไปเลย ไปจัดไป
อืม
จิ๋ว
แซ่บปะไก่แสดงว่าเรากินเปรี้ยว ใช่อีบันเนี่ย
กระทวนห้ามจิ้มพริกเกลือ
ได้
มา
ดูให้หน่อยไหน
เปลี่ยนไหม
เออแกน้อยกว่าเธอ
เออ
ห้ามจิ้มน้ำจิ้ม
เอา
เอาออก
ลืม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 
เอาออก
ลืมลืม
ลืมไป
ไม่มีเลยรู้
ใส่
โอ้
ยิ้มยิ้ม
แคดแคด ขาดไหมเธอ
อืม
นั่น
เอาก็ไม่ไปถึงดีหัว
อาปาก อาปากค่ะ
กลืนไม่ลงอ่ะ
นั่นยีตาไม่ได้
นี่จ้ะ
แต่ยีตาไม่ได้ไม่ได้ไม่
ไม่ได้มันกลืนไม่ลง
ไม่ซื้อ
ได้
แกในมันต้องกันนะมันกิน ไม่
แต่ยีตาแล้วไม่ได้
เอาก็มันกลืนไม่ลง
ไม่ได้
เอาก็มันกลืนไม่ลง
นั่งกระ นั่งตรงนั่งตัวตรงค่ะ
เอาก็มันกลืนไม่ลงอีกไงไม่ลงอ่ะ
ไม่ได้เขาห้ามหยีตา
มึงหยีมันสุดท้ายรถ
เออ
มึงออกอ่ะ
มา
นั่ง
มาเลยแล้วดีดยังไงวะ
เอาว่ามาถือ
บอกมึงดีด บอกมึงดีดแล้ว
มันมาถือ
มันดีดแล้วเอาก็มึงดีดแล้วมัน
เอาหัวออก
บอกมึงดีดแล้วบอก
เอาหัวออกอีกสองตัด
แย่เข้ม
นะ ห้ามทิ้ง
บอกมึงดีดแล้ว
มันบ่ถืออย่าขี้โกง
บ่ถึกจังแล้ว
หันหน้าตรงไปมองกล้องค่ะ
บ่ถึกก็คือดีดแล้วดีแล้วบ่ถึกก็ซ้ำมึงดีดเอง
มองกล้องอย่าเป็นกระดีแท่นวะ
ได้
โอเค
บ่
มา
บ่
ดีดได้ไง
ลวดกติกาต้องเป็นกติกา
มึงดีดไปแล้ว
เอาเร็วๆกัดฟัน
เอาตีแค่นี้
กัดฟันฮึบ
ยัดตีงตีงออกดูตีสองเถื่อ จับหัว ปะเดียว
อ่ะกัดฟัน
นิ่งนะคะขอโทษนะคะ เอา
หนึ่งแปะ
เอาแค่จังหงไง เอามึงหลอกกูสิล่ะ นั่นอ่ะนั่นมันดีตาเธอ
คุณยายเขา ไม่ลอยสักปี ผ่าน
ผ่านยังกูจะได้เห็นอยู่
ติดคอว่ะ
อ๋อ มันผ่านหรือไหม
เอาก็ฝ่าผ่านเถอะ
เอา เอาเนี่ยเอา3 เม็ด
เนี่ย
ใส่มือไว้
อุ้ยอันนี้มันเปรี้ยวเกินว่ะ
1 เม็ด2 เม็ด
ติดสามอันอ่ะนะ
ใช่
ชิมาแล้ว
กูว่ากูบ่รอดหรอกอันนี้กูยอมตาย
กินใส่ไม้นี่กระรุบเลย ไอ้ไก่ไม่สนใจเขา
แกบอกบ่ได้
แป๊บนึง
น้ำมันยีตาเด้อ
เอาน้ำตาก็ซึมเหรอ
เออ มึงหายเนี่ยไก
ปวดตดวะ
เวท
มันกินหมดแล้วอ่ะ เอาตายห่าแล้วเธอ
ว่ากูบ่รอดดอกคลิปนี้
ไม่ต้องเอาดีดหูแล้วป่ะที่ว่าเอาปากกามาเขียนหน้าเลย
เอ็ดอันเสนอนี่มันดีๆป่ะ
เอาลิปสติกเอาลิปสติก
เออเอาลิปสติกอุ๊ย ไม่เมื่อย
จวดจัด ค่าได้ยังไม่ได้
น้ำตาคลอแล้วไง
<laughs> มันยังไม่ออกอาการ
เอาขึ้นนิ่งแต่ละ เอา เพิ่มเป็น4 เมตรทีนี้
บวกเลยมีทุกรส ขมก็มี
อีหลีติรส
ฝาดก็มี เปรี้ยวก็มี
โอ้ยฉันจะอ้วกอ่ะฉันกินเยอะมาก
ยำบ่ได้มันไปเขาแขวต้องไปนี่ไปถอนแขวโคก
เขียวโคกก็ยัง
พันพุด
อยู่น้ำเปล่า
เอ๊ะอย่ามามั่วอย่ามามั่ว
อะไรอยู่ในมือ
คนอื่นจะมาเบิ่งเนี่ยเนาะ
โอ้ยแต่ฉันอิ่มมากฉันบอก
เล่นมุกว่าอันนี้
ทำไมไม่บอกก่อนว่าจะมาถ่ายคลิป
เอา
ฉันก็กินเยอะอ่ะฉันจะอ้วกเนี่ย
เร็ว
ตาช่วยแม่ด้วย
ตามมานี่ค่ะ จ้า
โอเคบอกยัง โอเคเข้าไป
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้เหรอไม่อยู่
ไม่ได้ยีตา
เธอพลาด
มะม่วงเบารอบหน้า รอดูนะคะมะม่วงเบา
คลิปนี้จบกันจบ
นี่เหรอ
ปุ๊ปุ๊ปุ๊เลย
ไว้แค่นี้ค่ะ
เรากลัวขี้แตกนะคะ
ลูกก็นอนเฝ้า
โอเคค่ะสรุปว่าผลไม้ทุกอย่างทำอะไรไม่ได้
ใช่ทำอะไรเราไม่ได้เลย
ทำอะไรเราไม่ได้ขนาดมะนาวที่ว่าเซียนสุดๆแล้วยังทำอะไรไม่ได้เลย
กินทำไมลงหนึ่ง อุ้ย
โสโครก
เธอไม่ได้
โสโครกอย่าทำแบบนั้น
เอามาปิดคลิปเถอะ
ควรทองสบายทองหายที่แหน่พากันกินไปทั่ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปผลไม้เปรี้ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ ไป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 
ตั้งใจมาบ๊ายบายหน่อย